กล้วยไม้ของเราแต่เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าซ่อนช่อซ่อน
อ๋อแวนด้า
ใบ สวัสดีจ้าครูตุ่น
ไหนดูซิ
varanit channel channel ค่ะ
อ๋อแวนด้า
ขึ้นต้นคลิปก็ด้วยเพลงเนาะค่ะเนาะเป็นเพลงเก่าเพลงโบราณเราตั้งแต่
ทั้งหมด
ส่วนผู้ใดเกิดทันก็บ่ต้องถามหาอายุเด้อค่ะเด้อว่าเท่าใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพลงนี้นานมาแล้วค่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างนี่เหรอ
ครูตุ่นเอาเพลงกล้วยไม้มาเพราะว่าครูตุ่นสิพาเบิ่งกล้วยไม้อยู่งานทุ่งศรีเมืองเด้อจ้ะเด้อ
สองต้นร้อย
งามงามค่ะ
อ๋อเอื้อง
ครูตุ่นมักปลูกอยู่ค่ะแต่หาก
ฮะ
ปลูกก็บ่งามจักเทื่อแต่อยู่ในร้านน่ะนะเป็นหยังคือมางามแท้ ดอกบักใหญ่ จั่งแม่นหลายค่ะ
ข้างล่างนี่เป็นพวกหวาย
ต้นน้อยน้อยก็มีค่ะ ต้นใหญ่ก็มีมีเกือบทุกสายพันธุ์เกือบทุกยี่ห้อล่ะเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อจ้ะเด้อ งานทุ่งฮอดวันที่สิบสองค่ะ มาเบิ่งมาซื้อ มาเอาไปปลูก จะแม่นงามหลาย
วาเรน วาแลน
มาค่ะไปเบิ่งไปชมนำกันจ้า
วาแล โอ้นี่ปลาอีทนี่
ใช่ผีเสื้อ
เหรอ
สวยไหม
สวย
ไม่แพงด้วยนะ
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเอง
ไม่ข้างล่างเด้
นั่นแหละ ก็ไม่เกินร้อยห้าสิบ
กำลังแทงยอดกำลังแทงดอก
คนละครึ่งก็ได้
อืม โอ้ยอยู่ในร้านน่ะสวยสวยเนาะ แต่พอไปอยู่กับเรานะ
ต้นไม้หน่อย
อืม
มีแถบเดียวมัน
อืม
ช้างกระ
อ๋อช้างกะ
ช้างกระ
ช้างกะมีแต่สีแดงไม่มี มีแต่ช้างกะขาว
อันนี้เป็นพวกคัทลียา เออใช่คัทลียา คัทลียา คัทลียา ถ้าจะให้ดี ต้องเอาแบบนี้ไปเลี้ยง
ไปลุ้น
เอาไปลุ้น
เอาไปลุ้นนี่
ใช่น่ารัก
อันเล็กๆแบบนี้ต้องเอาไปลุ้น
เนี่ยเห็นไหม
ก็กำลังสวย นี่เอาสีส้มนี่
ดูพวกนี้ก็ได้นะสามอัญมณีป่ะ
ใช่แคทริยา
อันนี้เฮงเฮงเฮงเนาะ เดี๋ยวนี้จับเดี๋ยวนี้เขาต้องถ่ายตัวเนี้ยคน
เห็นไหมว่าร้านขนาดแบบเดียวกันก็ยังราคาไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้แวนด้า
ใช่
บาง
แวนด้า
ร้าน
แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ร้านสี่ร้อยห้าร้อย สี่ร้อยห้าร้อยดูที่เนี่ย อันนี้ สามต้นสี่ร้อยเออ
สามต้นสี่ร้อย
อืมดูตรงนั้นน่ะแพงที่สุดนะ
แพงตัวนี้แพงถึงว่าถ้าซื้อก่อนก็ได้จะเดินไปเรื่อยๆ
เพราะว่าของเขาดอกใหญ่หรือเปล่า
เนี่ย
นี่ก็จะเราเสร็จก็ขายชุดอากงอาม่าเราก็ขายชุดบอลอะไรเงี้ยเนี่ยชุดไม้
อืม
แล้วก็ชุดไม้ดอกนะมันจะได้ขายด้วย
อืม
ก็ได้แต่บอนสีกับ กล้วยไม้นี่แหละ
อืมอืมดูมันเตล่าต้นนั้นเลยเจ็ดพัน
ว้าว
ต้นมันดอกละครึ่งได้นะ